สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวาดดอกกุหลาบนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อ่ะแรกวาดวงกลมก่อน วงกลมนี้ก็ได้ แต่จะวาดเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ วาดอย่างนี้ ลง นี่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็วาดตรงนี้ออกมาหน่อยๆ นี่มันจะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย ชั้นๆเลยนะ แล้วก็วาดตรงนี้ออกมา ให้มาชนกับอันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็วาดนี้ออกมา แต่แต่ว่าเนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ลบ ให้ได้ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลมมากนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็วาดตรงนี้ออกมา หน่อยๆ อย่างนี้นะ นี่ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ออกมา อ่ะ มันเริ่มออกเป็นดอกกุหลาบละ ต่อไปก็วาดตรงนี้ออกไป อ้อมขึ้นไปข้างบนเลย อ่า ให้ถึงสุดนี้อ้อมเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไป อันนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปให้มันเป็นชั้นๆอ่ะ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปด้วย เห็นไหมนี่ อ่า นี่ เดี๋ยว ตรงนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่นะ ดูผิดดูผิด นี่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็มาใส่เส้น นิดเดียว ให้เขามันดูเหมือนลายหน่อย อืม ใส่เข้าไป เกสรไม่ต้องใส่ อ่า ก็จะได้ดอกกุหลาบอย่างนี้ อืม จะว่าแบบหันหน้าขึ้นนะ แล้วก็เป็นใบค่ะ ใบไม่จะว่าเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ประมาณนี้ ใบก็อาจจะเป็นใบไม่ต้องเท่ากันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาตินะ อ่ะ มันก็ได้อย่างนี้นะคะ เมย์ใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ ให้ได้อย่างนี้นะ แล้วก็ทางนี้ด้วย อาจจะใส่คนละด้านก็นี่ก็จะได้อย่างนี้นะคะ อ่า จะมาลงอันนี้ให้เข้ม นี่ อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นก้านเนาะ ลำ ลำต้นมัน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ อ่า แล้วก็จะใส่หนามมันลงไป อาจจะแหลมมากไม่แหลมมากก็แล้วแต่นะ อืม จะใส่แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วดอกกุหลาบนะคะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องบันเทิง Channel ด้วย บ๊ายบายค่ะ